สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมเรามาเจออีกแล้วนะครับมาเจอกันทุกทีต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำหนึ่งสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคมา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมทุน 130,210 ตรงนี้เลยนะครับและเกมที่เราจะเล่นกันวันนี้ผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ย บาคาร่าน่าเล่นมากเลยนะเขากำลังมันเทรนขาขึ้นอย่างนี้เลยนะเขาไปที่บาคาร่ากันเลยโอเคมาโอ้โหมาถึงก็จุเพดานศูนย์เลยนะผู้ชมนะอ่ะโอเคเจอกราฟอย่างนี้นะครับผมรูปแบบการเล่นผมจะออไปเลยนะตามบอทไปเขากำลังขึ้นนะรูปแบบการเดินเงินผมจะเดินเงินที่เราแชร์เน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจเราแชร์เท่านั้นส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมจะเอาสัก 40,000 ละกันผู้ชม อ่ะประมาณนี้แล้วก็ขาดทุนเอาเต็มๆไปเลย 130,000 ไปนะแล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นที่ 3,000 นะ กำหนดเองไป สร้างบอร์ดเลยผู้ชม พอสร้างบอร์ดเสร็จแล้วก็เริ่มบอร์ดเลยครับเพื่อไม่การเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะจบตานี้ไปนะระหว่างรอเดี๋ยวผมจะดูการตั้งค่ารอไปก่อนนะน่าจะแป๊บๆเดียวนะไม่ต้องตัด รูปแบบการเล่นชิปเริ่มต้นประมาณโอเคมาพอดีเลยผู้ชมนะในตาที่ 55 โต๊ะที่ 3 นะครับรอบนี้บอทวิเคราะห์บอกว่า banker มาแน่นอนแล้วเราก็ลงไปที่ banker นะเพราะเราตามบอทไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น player ชนะไปผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายนะครับน่าเสียดายนะมาไม้แรกก็ประเดิมไปด้วยการเสียกำไรไปนะโอ้โห นะไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไร มีแพ้ก็ต้องมีชนะ มีชนะก็ต้องมีแพ้เป็นเรื่องธรรมดา basic พื้นฐานอยู่แล้วในการลงทุนกำไรทำกำไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เพิ่งจะไม้แรกรอบแรกเองอย่าเพิ่งตื่นเต้นตื่นตระหนกตกใจกันไปนะ เดี๋ยวผมจะ fast forward ไปแล้วเราเข้ามาเจอทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวผม fast ไปเลยนะ3 2 1ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่บอทบอกว่าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวปิดไปเลยนะแล้วก็ step ต่อไปก็ refresh หน้าสักรอบหนึ่งนี่ผู้ชม ดูที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับ 170,710 ตรงนี้เลย 170,710 ตรงนี้เลย เอาเด้เอาเด้นะจัดมาหนักๆอย่างนี้ของชอบ นะโอเคโอเคโอเคนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูที่บอร์ดการเล่นสักหน่อยนึงข้อมูลการเล่นนะครับนี่ผู้ชมเล่นไปทั้งหมด7รอบนะชิปที่ลงรอบล่าสุด 12,000 กำไรรอบล่าสุด 11,400 ตรงนี้เลยผู้ชม รอบสั้นๆหน้าเดียวจบๆไปนะ <laughs> นะโอเค ดูเหมือนว่าจะเสียไปแค่รอบเดียวเองนะผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟรายได้กันสักหน่อยหนึ่งเริ่มจากตรงนี้มาแล้วก็เสียกำไรไปนะแล้วก็ได้กำไรมารัวๆนะครับแล้วก็เสียไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาจบที่ตรงนี้นะผู้ชมนะชิป กำไรที่ลงกำไรรอบล่าสุดนะครับผม 11,400 นะกำไรสะสม 40,500 โอ้โหลัคกี้คอนแจกเรามาที่500นะผู้ชม แน่แจกกันอีกแล้วนะครับผมอ่ะยังไงจะน้อยจะมากก็ถือว่าแจกกันนะ <laughs> นะอ่ะก็ประมาณนี้ผู้ชมจบกันไปแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับสูตรนี้นะใครที่สนใจอยากลองสูตรนี้ก็ เอาไปลองไปทดสอบไปเล่นกันได้เลยผมไม่หวงวิชาอยู่แล้วนะครับผมใครอยากไปเล่นก็เอาไปได้เลยนะและทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกราฟกันให้ดีนะครับผมดูที่กราฟสถิติกันให้ดีนะถ้ากราฟไม่ดีก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับผมถ้ากราฟดีก็ใส่ไปเลยไม่ต้องยั้งไม่ต้องสนลูกใครอยู่แล้วนะครับผมอ่ะประมาณนั้นได้กำไรแน่นอนนะผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองเข้ามาทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะผู้ชมไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตใหม่ฝากติดตามในช่องนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ